สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ค่ะ วันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo ค่ะ เครื่อง 2.4J คันนี้เป็นมือหมุนนะคะ ท่านใดมองหารถใช้งานช่างรถใช้ งานแบบอเนกประสงค์มากๆ เพราะมีแคปหลังแบบนี้และมีแหลกเลยอย่างนี้เลยค่ะ ไปแบบนี้เลย คันนี้เป็นรถปี 2016 ค่ะ ให้ดูโดยรอบนะคะ มาดูส่วนของเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 168,179 กิโลเมตรค่ะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะคะ รถใช้งานแบบนี้อเนกประสงค์มากๆค่ะ มาด้วยเบาะผ้าสีดำ เปิดแถบหลังแบบนี้เลย เปิดได้กว้างค่ะ จุของได้เยอะ ไปพร้อมแหลกแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ราคาเลยค่ะ อยู่ที่ 359,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ พอรถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลมั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้เลขไมล์จริง มีประวัติตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบค่ะ มีประวัติเคลมให้ดู ไม่ต้องกังวลเรื่อง maintenance เลยนะคะ เรื่องประวัติไม่ต้องกลัวเลย เมื่อซื้อรถกับเรา รถของเราค่ะอยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีค่ะ ถ้ามาไม่ถูกก็ add ไลน์หรือว่าโทรสอบถามเอ็มได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำค่ะ ท่านใดเป็นเจ้าของกิจการก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ย้ำราคากันอีกครั้งค่ะ 359,000 บาทกับรถเครื่อง 2.4J มือหมุนค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ถ้ามาไม่ถูกก็ add ไลน์หรือว่าโทรสอบถามเอ็มเลยได้นะคะ สำหรับวันนี้ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ